ใช้แล้วกดเลขสอง ตัวนี้เรียก Snow Serum เรามาเริ่มกันที่ Snow เลยแล้วกัน ทำไมตระกูล Snow มีสามตัวก็คือเซรั่ม นะครับ ก็คือเซรั่มมีกันแดดแล้วก็มี Sleeping Mask คำว่า Snow ปกตินะครับ ของเหลวที่อยู่ในในเครื่องสำอางที่ใช้กับหน้าครับ เขาจะต้องมีน้ำแร่ แต่ของเราเรานำน้ำแร่จากภูเขาน้ำแข็งนะครับ จากทะเลอาร์กติกนะครับ สกัดเป็นน้ำแร่รสใส เพราะฉะนั้นใครที่ใช้ตระกูลสโนว์ของเราจะรู้สึกว่าหน้าจะเย็นลง อุณหภูมิจะลดลงนะครับ สามถึงสี่ องศา คือพูดง่ายๆทาแล้วรู้สึกเย็นหน้าทุกตัว ย้ำว่าทุกตัวเลยนะครับ นี่คือตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง เราค้นพบว่าในประเทศทางแถบอาเซียนหรือ Southeast Asia ครับ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือส่วนใหญ่จะหน้ามัน ส่วนใหญ่จะหน้าแห้ง คำว่าหน้าแห้งก็คือจะเขาเรียกอะไรครับ จะแก่ก่อนวัย นะครับ ใน Southeast Asia นะครับ แล้วใบหน้าก็จะมีเขาเรียกอะไรจะมีความหมองคล้ำ โดนมลภาวะ แสงแดด ฝุ่นละออง ซะเป็นส่วนใหญ่ แน่นอนครับ คนที่ผิวดีโดยกำเนิดก็มีจากพันธุกรรมจากยีน แต่สุดท้ายใต้ผิวของเราต่างหากที่มันกำลังแย่ หลายคนบอกว่าเวลาเราดูผิวหน้า เออ เวลาเราดูใบหน้าต้องดูที่ผิว ผิวดีใช่ครับ ถูกครึ่งหนึ่ง แต่ข้างในนะครับ มันมีความหย่อนคล้อย ข้างในมันเหมือนฟองน้ำอะครับ มัน มันแฟบ ถ้ามันไม่มีน้ำมันก็จะแฟบ แฟบมันก็จะแก่ง่าย ใต้ตาก็จะเหี่ยว ถ้าไปสักหนึ่งอายุ สามสิบ ขึ้นไปก็เริ่มมีหน้าผากรอยย่น นั่นแหละครับ ก็เรียกผิวขาดน้ำ ผิวขาดน้ำเกิดจากอะไร ก็เกิดจาก การบริโภคตามหลักโภชนาการไม่ถูกต้อง ทานน้ำวันหนึ่งสามลิตร ทานผักผลไม้ ทานวิตามินซี ในระบบกระบวนการนี้ต้องมี E กับ C เข้าไปในร่างกาย และ และสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องทำแบบนี้สม่ำเสมอเป็นทุกวัน ใน Southeast Asia บอกคนทำไม่ได้นะครับ ร้อยละเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ จึงทำให้มีปัญหาเรื่องผิวหน้า เขาก็เลยคิดค้นเรื่องของเซรั่มขึ้นมาว่า ถ้าเราต้องใช้เซรั่มสักตัวหนึ่ง หนึ่งตัวต้องครบจบกระบวนท่าเลยนะครับ และตัวนี้จะล้ำลึกไปถึงเซลล์ผิวนะครับ ล้ำลึกไปถึงเซลล์ผิว พูดกันให้ง่ายขึ้นก็คือ เจ้าเซรั่มตัวนี้เวลาทาเข้าไป เรามีผิวชั้นนอกที่เรียกว่าผิวหนัง ผิวชั้นใน เอ่อ ผิวชั้นกลาง แล้วก็ผิวชั้นในที่สู่ระดับเซลล์ เจ้าตัวที่มันเหี่ยวย่น ที่มันขาดน้ำคือเซลล์ เหมือนฟองน้ำที่มันแห้งๆครับ เราเคยเห็นฟองน้ำที่มันแห้งๆแข็งๆไหมครับ พอเราหยอดน้ำลงไปปุ๊บ มันก็จะฟูขึ้นมา อิ่มขึ้นมา แล้วก็ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ เราเคยเห็นฟองน้ำล้างจานอะไรอย่างงี้ก็ได้ เราเคยเห็นใช่ไหมครับ หลักการเดียวกัน ตอนนี้ในเซลล์ของเราเนี่ยมันขาดน้ำ แต่น้ำที่เป็น เอช ทู โอ อย่างเงี้ยมันไม่ได้ มันจะต้องเป็นสาร บางอย่างที่เข้าไปฟื้นฟู เพราะฉะนั้นเราใส่ไฮยาลูรอนนะครับ ในมาตรฐานค่อนข้างสูง และเป็นเกรดชั้นดี เรามีในการเพาะเชื้อแบคทีเรียบางตัวนะที่หมักบ่มนะครับ ใส่ลงไป สิ่งที่เขาทำได้คือเขาจะหยิบเอาอากาศ โทษทีครับ เขาจะหยิบเอาเอ่อของเหลวและน้ำในอากาศ แล้วกระชากเข้าสู่เซลล์เลย อันนี้คือเรื่องจริง เพราะเซรั่มเราเห็นว่าเราทาปุ๊บ มันจะซึม หรือมันดูแห้งนั่นมันคือซึมเข้าผิวหน้านะครับนั่นคือซึมเข้าผิวหน้าพอซึมเข้าไปแล้วสิ่งหนึ่งก็คือน้ำเข้าไปอยู่ใต้กับฟองน้ำที่เป็นเซลล์ชั้นในมันก็อิ่มฟูเมื่ออิ่มฟูมันก็ตึงขึ้นพอตึงขึ้นหน้าของเราเคยแห้งแล้วขับไขมันออกมาแทนน้ำรูขุมขนเคยใหญ่มันก็จะลดลงมันก็จะลดลงเราสังเกตนะครับใครใช้เซรั่มของเราตัวนี้เนี่ย จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราหน้ามันน้อยลงหรือคนที่ผิวแห้งก็จะไม่แห้งเกินไปแล้วก็จะไม่มันมันปรับความสมดุลและความ balance ของผิวได้ดีทีเดียวแต่มนุษย์เราทุกคนเนี่ยมองแค่ผิวข้างนอก เราผิวหน้าเกลี้ยงเราก็ไม่เคยบำรุงอะไรมากแต่ในยุคปัจจุบันในยุคดิจิตอลเชื่อไหมครับน้องๆเด็กๆอายุสิบกว่าขวบที่เริ่มเป็นสาวหรือเริ่มเป็นหนุ่มเนี่ยเขาเริ่มหันมาใช้เครื่องสำอางบำรุงผิวมากขึ้นนะครับเป็นหมื่นล้านต่อปีเลยนะครับเฉพาะตัวที่ทาหน้าอย่างเดียวที่บำรุงหน้าอย่างเดียว เราก็เลยคิดว่าเอาตัวเดียวดีกว่า นะครับเป็นอะไรก็ได้ที่หน้ามีปัญหาใช้ขวดเดียวจบเห็นไหมครับนี่คือความชาญฉลาดของ Lion Nut Lab Laboratory ถ้าใครคิดว่าใช่กดเลขสามสามสามมาเลยครับกดเลขสามสามสามให้ดูหน่อยว่าเออจริงเพราะเราเป็นคนขายตรงเราเป็นคนจัดจำหน่ายเราเป็นคนทำออนไลน์ถ้าต้องพูดที สามสี่ ตัวงงตายใครหน้าแบบไหนใช้แบบนี้ขวดเดียวจบคุณคิดว่าถูกต้องไหมถ้าถูกต้องกดสามสามสามนี่คือความชาญฉลาด เอาเป็นพี่วีแล้วกันครับพี่วีเป็นผู้ชายพี่วีไม่รู้หรอกครับว่าคนนี้ผิวมันคนนี้ผิวแห้งคนนี้ผิวแพ้ง่ายเราไม่รู้ถ้าเรารู้ เราก็ทำไม่ถูกอ่ะเพราะเราต้องไปซื้อสมมติเรามีออกมาห้าตัวเลยสำหรับคนผิวมันสำหรับคนผิวแห้งสำหรับคนผิวตกกะง่ายสำหรับคนนู่นนี่นั่นโอ้ยจิปาถะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไลออนนัทเขาบอกว่าขวดเดียวจบเลยดีกว่าขวดเดียวจบเลยดีกว่าและที่สำคัญคือมันมีสารสกัดตัวหนึ่งที่ป้องกันการอักเสบของเซลล์ใต้ผิว ถ้าสิวมันคือการอักเสบของเซลล์ใต้ผิวมันจะเข้าไปเขาเรียกอะไรครับเข้าไปชะลอการอักเสบ สิวนี่หมายถึงสิวที่เป็นฮอร์โมนสิวเม็ดๆที่เป็นเม็ดเป้งๆเลยคนที่เป็นสิวที่หน้าครับสามารถทาได้หลายคนบอกว่าเวลาเป็นสิวอย่าทาครีมนะเดี๋ยวมันจะอุดตันของเราโปร่งแสงโปร่งใสไม่อุดตันและซึมเข้าไปใต้เซลล์เพื่อ ลดอาการอักเสบของเซลล์ผิวนี่และมันสามารถผลัดเซลล์ให้เมลานินสีผิวขับสีปกติธรรมชาติของเราออกมาไม่ผิดเพี้ยน คนเราผิวขาวเป็นฝ้าก็เพราะว่าเมลานินสีผิวมันถูกกระตุ้นโดยแสงแดดถูกกระตุ้นโดยมลภาวะ pollution มันก็เลยทำให้ เมลานินสีผิวเนี่ยมันเปล่งเขาเรียกมันขับสีที่เข้มกว่าผิวจริงของเราออกมากลายเป็นฝ้ากระจุดด่างดำ แต่ Snow Serum บอกเข้าไปปรับเซลล์ให้มันเป็นธรรมชาติ จบเลยจบข่าว เพราะฉะนั้นในตัวของ Snow Serum นอกจากน้ำแร่ที่มาจากเขาอาร์กติกแล้ว เราเลือกรังสรรค์ เขาเรียก ingredient สารสกัดที่เป็นแบบ counter brand ระดับดังๆของโลก เข้ามาใส่อยู่ใน Snow Serum เลยนะครับ หลายคนบอกอุ้ยทำไมที่นู่น ที่ศูนย์การค้าใหญ่ๆ เราเข้าไปชั้นหนึ่งเนี่ยขวดหนึ่งสองพันสามพันเราต้องวิ่งครับ ต้นทุนสินค้าน่าจะไม่แตกต่างกัน แต่แพงที่อะไรใครรู้มาก แพงที่เรื่องของโฆษณาเรื่องพรีเซนเตอร์ใช่หรือไม่ ของเราตัดตรงนั้นออกหมดเลย เพราะเราเป็นธุรกิจเครือข่าย เราใช้ตัวเราเองเนี่ยเป็นผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์แล้วก็บอกต่อ แล้วมันก็ได้ผลจริงๆ เพราะทุกๆศิลปินดาราเราก็คาดหวังไม่ได้ครับว่าเขาจะใช้ตัวนี้จริงหรือไม่จริง อันนี้ไม่ได้ว่าเขาใช้หรือไม่ใช้ แต่พี่เอ็มดีพูดถึงในแง่ของ marketing เพราะงั้นพอใช้ตัวนี้สม่ำเสมอแล้ว ผิวคุณจะถูกเหมือนเหมือนสตาร์ฟอะจะพูดยังไงดี ผิวคุณจะเป็น barrier skin จะแข็งแรงขึ้น ไม่เป็นสิวเนียนเรียบ นุ่มตลอด และคุมมันกันน้ำกันเหงื่อ น่าจะไม่เมือก น่าจะไม่เยิ้มเวลาโดนแดด นี่คือ Snow Serum ถ้าใครคิดว่าแหมฟังแล้วน่าสนใจอยากใช้กดเลขสี่มาได้ครับ อยากใช้จังเลยตัวนี้ อยากใช้จังเลยนะครับ Snow Serum จริงๆชื่อเขาชื่อ Extra White Snow Extra White Serum คราวนี้คราวนี้มีคนถามพี่ เอ็ม ดี บอกว่าพี่ เอ็ม ดี ใช้แล้วหน้ามันจะขาวเหรอ พี่ เอ็ม ดี ใช้คำว่ากระจ่างใสขึ้น คนผิวเข้มจะดู คุณเคยเห็นคนที่ผิวเข้มเข้มไหมทำไมหน้าพี่คนนี้เขาดูเรียบและดูกระจ่างใสจังเลย ไม่สามารถพูดว่าคนดำจะผิวขาวขึ้น แต่คนที่มีผิวขาว โดยพื้นฐานอยู่แล้วเนี่ย มันจะเห็นได้ง่ายกว่าคนผิวเข้ม แต่คนผิวจะดูสะอาดกระจ่างใสขึ้นเนียนเรียบขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย ย้ำอย่างเห็นได้ชัดสำหรับคนผิวขาวอย่างพี่วีเป็นคนผิวขาวเหลืองลูกคนจีนนะก็จะมีความได้เปรียบหน่อย หน้ามันจะดูผ่องขึ้น หน้าจะดูกระจ่างใสขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของตัวแรก Snow Serum น่าใช้ไหมเราเปลี่ยนผิวเสียเป็นผิวสวยด้วยขวดเดียวจบเลย เวลาเราไปจัดจำหน่าย ถามว่าหน้าหน้าน้องเขาเป็นยังไงพี่เขาเป็นยังไง บอกใช้ตัวนี้ได้ แล้วมันจะแพ้ไหมบอกไปเลยไม่แพ้เพราะเป็น delicate care เห็นไหมเพราะงั้นเหตุผลตั้งแต่ขวดแรก แล้วถ้าใช้ดีระดับเออแปดเก้าร้อยบาทแบบนี้ใช้ดีเขาก็ซื้อต่อ คุณวันนี้เราเจอหน้ากันนะครับนะครับเวลาเราเจอกันเราดูที่ไหน ส่วนใหญ่เราดูที่ใบหน้า เพราะงั้นในโซนเอเชีย หรือในยุโรปก็แล้วแต่ แต่ตัวนี้เหมาะสำหรับคนในเอเชียมากๆ มากๆนะครับ คนมากๆ เราเคยซื้อ เราเคยซื้อสินค้าที่เป็น นวัตกรรมของเกาหลีไหมเราจะสังเกตไหมครับว่าคนเกาหลีเนี่ยเขาอยู่ในเมืองหนาว แล้วหน้าเขาจะไม่ค่อยมัน นะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะมีมอยเจอไรเซอร์หรือความชุ่มชื้นมากกว่าปกติ พอเราเอามาใช้หน้าเราจะเมือกเมือกหน้าเราจะดูเงาเงาถูกต้องไหมแต่ตัวนี้เหมาะสำหรับคนเอเชียอย่างเราทั้งหมด คราวนี้